แล้วนะครับผม โดนอีกแล้ววันนี้โดนอีกแล้ว วันนี้ใช้ชุด spin นะครับผมเป็นคัน Dagger นะฮะ ประกบกับรอก CLOSER นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นทูน่าหรือปลาโอนะฮะ CLOSER นะครับเบอร์ สามพันนะฮะ สั่งจองได้นะครับผม <laughs> ขายของอย่างเดียวครับ นะฮะดู action นะฮะ ตื้อแล้วครับเดี๋ยวมันมีก๊อกสองแน่นอนนะฮะ
เป็นหัวเรียวเข้าคนเลย
นี่ก็ไม่รู้เข้าสมอหรือเปล่าเนี่ย สมอหรือเปล่าวะ พันสมอ สาวสมอให้หน่อย พันอยู่เลย อันนี้ดึงนี่เลยดึงไปเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดูก่อนพันทางไหนพอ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  โอเค ปล่อยเลยปล่อยสายไปเรื่อยๆ อยู่ล่างอยู่ล่าง โอเคครับ โอ้ย ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ถึงไหมเอาเลย อุ้ย
ไหนวะเมื่อกี้ มันวิ่งเร็วกว่าวะ
พี่กระชากพี่เกาะเฉยๆเกาะ ถ้าพี่กระชากมันเสียจังหวะ เกี่ยวให้โดนแล้วก็ดึงค่อยดึง ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ล้วงไม่ถึงว่ะ
นั่นนะเอาเลย โอ้โห นี่ครับผม
ร้อยปลาเพื่อนครับ
เพื่อนนะฮะเดี๋ยวให้เป็นนายแบบให้หน่อยครับวันนี้กัดอะไรเอ่ยกัดอะไรดูโอใช่ไหม
ดูโอครับ
วันนี้กัดดูโอนะครับผมเป็นเขาเรียกอะไรวะ pencil อ่า pencil ผิวน้ำนะครับผมเคาะไม้แรกเลยรู้เรื่องเลย นะครับอันนี้เขาเรียกปลาอะไรทูน่าใช่ไหม ทูน่าสายพันธุ์ไหนวะ
คลิปน้ำคลิปเหลือง คลิปเหลือง
ตัวเดียวกันใช่ไหม
อืม
โอเคครับเดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนนะครับเพราะว่าหลายหลายสายพันธุ์เหลือเกินนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพนิ่งก่อน